โฉมหน้าแชมป์เข้ามาใหม่รถเจ็ดที่นั่งสำหรับคันนี้นะสีดำสวยๆแบบนี้เลยล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานรถบ้านมือเดียวมาให้อีกด้วยคันนี้ไม่มีแวตนะคะคุณลูกค้าในส่วนของภายในได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้หน้าจอทัชสกรีนทุกอย่างพร้อมครบแน่นอนนะคะพื้นที่ในส่วนของผู้โดยสารกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะใครมองหารถบ้านมือเดียวคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะชุดแต่งรอบคันสวยๆแบบนี้เลยนะคะสนใจคันนี้นะคะไปดูรายละเอียดคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะคุณลูกค้าพิงมีรถสวยๆมาแนะนำให้กับพี่ๆได้ดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะออปชั่นคือจัดเต็มให้แน่นอนรถบ้านมือเดียวสวยๆแบบนี้ห้ามพลาดได้เป็นโฉมหน้าแชมป์มาให้กับพี่ๆอีกด้วยนะคะใครที่มองหา โฉมหน้าแชมป์เกียร์ธรรมดาอยู่นะคะคันนี้ห้ามพลาดนะคะสนใจคันนี้นะคะโทรเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะได้เป็น Toyota Fortuner สอง จุด ห้า จี ขับ สอง ปี สองพันสิบสาม นะคะสำหรับคันนี้นะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะไม่มีแวตราคานี้เลยได้ได้เป็นรถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์เช็คได้เลยนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะติดต่อหาพิงตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้นะคะผ่อน เก้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองเครดิตดีนะคะสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเล่านะคะไปดูรายละเอียดรอบตัวรถแล้วก็ภายในให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันเลยนะคะย้ำอีกทีรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะคุณลูกค้าในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสามเส้นตัดขอบด้วยโครเมียมเลยนะคะโลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะทะเบียนนี้เลยหนึ่งห้าแปดหนึ่งไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะจะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะคุณลูกค้ากระจังหน้าด้านล่างจะจะได้เป็นสีดำนะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยโฉมโฉมหน้าแชมป์นะคะจะมีในส่วนของกระจกสองข้างแล้วก็ในส่วนของเขาเรียกว่าจมูกของตัวรถมาให้นะคะอ่ะต่อเลยในส่วนของล้อคันนี้กันบ้างคันนี้นะคะเขาได้เป็นล้อแม็กมาให้นะคะแม็กเดิมแท้จากโรงงานแม็กขอบสิบเจ็ดนะคะยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะคุณลูกค้าได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้เลยนะคะมีราวบันไดสีดำมาให้พร้อมนะคะไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะมือจับตัวนี้นะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะในส่วนของภายในนะคะระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันนะคะมือจับจะได้เป็นแบบ โครเมียมมาให้นะคะมาพร้อมกับตัวสัญญาณการขโมยแล้วก็กระจกแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลยตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะโครงสร้างตัวรถเดิมๆรอยเม็ดอาร์ตต่างๆมีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามาให้พร้อมเลย แล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ด้วยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเล่น ซี ดี จอทัชสกรีนแอร์อนาล็อกคันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้นะคะ เบาะหนังสีเบจตัดด้วยด้ายสีเทานะคะ ภายในคือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้มาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนไขสำหรับคันนี้นะ โครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ หน้าจอทัชสกรีนแอร์อนาล็อกปรับตามอุณหภูมิได้เลยนะคะ แล้วก็ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกติ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบเลยนะคะ ปุ่มนี้เป็นปุ่มของเขาเรียกว่าไฟตัดหมอกมาให้นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธยังไม่ได้นะคะ คุณลูกค้าอ่ะมาดูกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังมือจับก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ มีที่พิงแขนมาให้นะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ภายในยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ คุณลูกค้ายังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานให้กับคุณลูกค้า สามารถพับเบาะลงแบบนี้ได้นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนั่งได้อยู่ประมาณสองคนตรงกลางอยู่อีกสามคนข้างหน้าสองคนนะคะ ติดแอร์คือรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ออปชั่นครบเครื่องจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ Fortuner โฉมหน้าแชมป์รุ่นนี้ห้ามพลาดนะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองจัดไปเลยนะคะ ฟรีดาวน์ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะ ลูกค้าได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะคะ ในส่วนของเม็ดอาร์ตต่างๆ หรือยางของเขาไม่เสื่อมสภาพเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่จุกยางต่างๆนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลยนะคะ มีลำโพงด้านข้างมาให้ แล้วก็มือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบโครเมียม มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ด้วยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ คุณลูกค้ายางเดิมไม่เสื่อมสภาพตัวล็อกเด็กนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจนะคะ Fortuner โฉมหน้าแชมป์นะคะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งคันนี้ห้ามพลาดนะคะ ในส่วนของยางด้านหลังนะคะ ยางปี สอง พันยี่สิบสอง นะคะ แม็กตัวนี้นะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้ครบเลยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามที่ปัดน้ำฝน กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ เป็นกระจกไร้ฝ้าตัดขอบด้วยโครเมียมมาให้นะคะ แล้วก็มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ แล้วก็ยางอะไหล่ของเขาจะอยู่ตรงด้านล่างมาให้นะคะ ระบบเซ็นเซอร์อีกสองจุดอยู่ตรงด้านหลังมาให้พร้อมเลย นะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างขวางสามารถพับเบาะนอนแบบนี้แล้วก็เอาเบาะขึ้นอยู่ตรงด้านข้างได้นะคะ ติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย ถุงเครื่องมือยางอะไหล่จะอยู่ตรงด้านข้างมาให้นะคะ แล้วก็มีถาดรองของมาให้ด้วย นะชุดไฟท้ายของเขาของแท้แน่นอนนะคะ คุณลูกค้าทั้งตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ตัวโช้คของเขาเช่นเดียวกัน ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่เลยนะ นี่เลยตัวโช้คเดิมๆเลยนะคะ ยางซีลยางทุกอย่าง ไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ครบแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ขับเกียร์ธรรมดาได้คันนี้คือห้ามพลาดกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสีดำสวยๆแบบนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้งสี่บานมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มาดูในส่วนของยางด้านหลัง อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยางด้านหลังนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง แม็กขอบ สิบเจ็ด แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้มีราวบันไดสีดำมาให้พร้อมนะคะ แล้วก็ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆ กระจกของเขาแท้เดิมจากโรงงานเปลี่ยนยางเปลี่ยนฟิล์มใหม่ให้กับคุณลูกค้านะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน ใครมองหารถบ้านมือเดียวนะคะ คุณลูกค้าห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะคะ ในส่วนของภายในหรือในส่วนของเก๊ะต่างๆ ให้กับคุณลูกค้านะ เดี๋ยวเราเก็บงานให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครมองหารถบ้านมือเดียวพร้อมใช้งานนะคะ คุณลูกค้าเช็คประวัติศูนย์ได้เลยออปชั่นนะคะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ Toyota Fortuner สองจุด ห้า จี ขับ สอง ปี สองพันสิบสาม สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ผ่อน เก้าพัน ต้นๆนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลย ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตง่ายๆเลยตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้าด้านล่างก็ตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถเลยนะ แผ่นสติกเกอร์มอกนะคะ แผ่นเพจ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้คานเดิมตรงแท้จากโรงงาน นะคะ ดูรอยเม็ดอาร์ตทุกอย่างครบ ชุดไฟหน้าของแท้คันนี้เป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้ม จุดแต้มสีต่างๆนะคะ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวา ฝากระโปรงนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพแล้วก็แผ่นกันร้อนนะคะรถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามีการตรวจรถให้นะคะ สองร้ ร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ คุณลูกค้ารับประกันในส่วนของเรื่องตัวรถแน่นอนนะคะ มีทั้งรอยเม็ดอาร์ตให้ลูกค้าเห็นชัดจุดแต้มสีต่างๆของตัวรถครบให้กับคุณลูกค้าแน่นอนสามารถเช็คได้เลยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะทำความสะอาดในส่วนของ อ่าภายในห้องเครื่องให้นะคะ เปลี่ยนสายพานราวนิ้มนะคะ ถ้าเสื่อมสภาพเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ คุณลูกค้ารถบ้านมือเดียวแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Toyota Fortuner นะคะ สองจุด ห้า จี ขับ สอง ปี สองพันสิบสาม นะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ผ่อน เก้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ ขอรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ออปชั่นจัดเต็มแบบนี้นะคะ นานๆทีจะเข้ามาได้เป็นโฉมหน้าแชมป์ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลยนะคะ คุณลูกค้าตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้ยกหูโทรหาพิงด่วนเลยนะคะ มีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองห้ามพลาดนะคะสำหรับคันนี้นะจับไฟแนนซ์ได้ไม่ยุ่งยากขอแค่มีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ